ได้มารวมตัวกันที่ลานจอดรถของคลินิกฝั่งตรงข้ามกับโรงภาพยนตร์ค่ะ พร้อมกับจุดเทียนเพื่อไว้อาลัยให้กับเหยื่อ 12 คน ที่เสียชีวิตจากการกราดยิงของนายเจมส์โฮมนักศึกษาปริญญาเอกด้านประสาทวิทยาศาสตร์ ขณะกำลังฉายภาพยนตร์เรื่อง Batman The Dark Knight Rises รอบเที่ยงคืน บรรยากาศเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งจนถึงขณะนี้ตำรวจยังมาตรการรักษาความปลอดภัยยิ่งขึ้นสำหรับการฉายภาพยนตร์เรื่อง Batman The Dark Knight Rises ค่ะ
จากสหรัฐนะคะ เราจะไปต่อกันที่ทางการตุรกีกันบ้างนะคะ ซึ่งทางการตุรกีก็ได้กล่าวนะคะว่ามีการปิดด่านซูเวโกซู ซึ่งเป็นจุดที่เดินทางเข้าซีเรียเป็นการชั่วคราวแล้วค่ะ ด้วยเหตุผลทางด้านความปลอดภัย หลังจากกลุ่มต่อต้านของซีเรียได้เข้ายึดด่านบาบเอลฮาวาทางฝั่งซีเรีย โดยการยึดด่านครั้งนี้เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่าเหตุรุนแรงในซีเรียในช่วง 2-3 วันมานี้เพิ่มมากขึ้น ส่วนทางด้านคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติก็มีมติอย่างเป็นเอกฉันท์ให้ขยายระยะเวลาโดยให้คณะผู้สังเกตการณ์ของ UN 300 คนอยู่ในซีเรียเป็นเวลา 30 วันค่ะ
ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะ ช่วงหน้ามาติดตามผลฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกกันค่ะ
ชมพู ชมพู ไปไหนอะ ไอ้ยะ
คุณย่าเป็นพยานแล้วนะครับ
เอ้านี่ ทำไมคะ พี่อาทิตย์ไม่เชื่อเหรอคะว่านินจะกลับมาอยู่ที่นี่
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
ไฮดราเทคก็คือสิ่งดีที่สุดครับที่มีความเร็วเหมาะต่อการลากอุปกรณ์ตรวจหาอุกกาบาต
มันคันจังเลยว่ามันคันอะไรวะ
แล้วก็มีล้อต่างๆทำให้เดินทาง
แม่ไม่เห็นว่ามันจะมีตัวอะไรอยู่ในตัวหนูเลย
ถึงขรุขระ แล้วก็เลี้ยวกลับได้ง่ายๆด้วย
โอ้ยกัดจริง โหมันกัดจริงวะโหมันกัดจริงวะโหมันกัดจริงวะ
อุปกรณ์ใช้รถวิบาก ลากอุปกรณ์ตรวจสอบ แบบที่ผมออกแบบ
ไปกินข้าวเลยไปกินข้าวในกรงเลยโอ้ย
ลวดยาว 50 ฟุต ที่สามารถที่จะตรวจหาอุกกาบาตได้ลึก
มันกัดจริงวะ
10 ถึง 12 ฟุต การมีฐานแม่เหล็กใหญ่ขนาดนี้
มันทำไมกัดจริงวะ มันทำไมกัดจริงวะ
พวกเราจึงครอบคลุมพื้นที่ได้มากครับเพื่อที่จะใช้ในการค้นหาอุกกาบาตก้อนใหญ่พูดง่ายๆนะครับถ้ามีขดลวดยาวๆและยิ่งลึก
ได้กลิ่นไอ้เพลินเหรอ ได้กลิ่นเพลินกับมือแม่เหรอฮะ
จะไปดิ่งมากขึ้น และจะมองหาเป้าหมายขนาดใหญ่ที่มันฝังลึก
โอ้ไม่ต้อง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 
เราก็เลยต้องมีขดลวดขนาดใหญ่แบบนี้
โกรธกันทำไมเนี่ยจะโกรธกันทำไมเนี่ย โกรธน้องทำไมเนี่ยฮะ
มีความเป็นไปได้ในสนามโปรยหว่านที่มีอุกกาบาตตกหลังจากการระเบิดซึ่งอาจมีขนาดใหญ่กว่าที่นักล่าอุกกาบาตรุ่นก่อนๆคิดเอาไว้ติดตั้งอุปกรณ์เรียบร้อยครับรถวิบากก็พร้อมลุย
หืม โหดร้ายจริงๆ
สิ่งสุดท้ายก็คือทดสอบด้วยพลั่วให้แน่ใจว่าขดลวดนั้นมันสามารถทำงานได้
ทำอะไร ดูท่ายตามเคย
นี่แหละที่อยากได้ยินละ ตอนที่เราออกไปค้นหาในบริเวณกว้างๆเสียงดังแบบนั้นเนี่ย
ใช่ปะ
มันก็คือเป้าหมายขนาดใหญ่ของเรา ไปกันเถอะเร็ว เออใช่เลย นั่นคือเป้าหมายใหญ่ละ ที่นี่ไง จะเป็นท่อส่งน้ำมันหรือเปล่า หรือว่าอะไร
เป็นอะไรก็ได้นะ
เห็นเป้าหมายใหญ่ตรงนู้นน่ะ มีเสียงดังด้วย ชัดเจนมากเลยนะ ไปตลอดทางเลยล่ะ
ตอนนั้นยาวมากเลย เป็นอุกกาบาตของบาต